บทสวดมนต์สวดมนต์เช้า สวดมนต์ก่อนนอน เสริมสิริมงคล ว่าตาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ กราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉา มิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยามปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยามปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยามปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภะคะวติ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม สันทิติโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนายิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วินยูหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิ อัฏฐาปุริสปุคารา เอสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชริกาลนิโย อนุตตรังบุญญักเขตังโลกัสสาติ พา หุงสหาสมาภินีมิตสาวุทันตัง ครีเมฆรังอุทิตาโครัชเสนามารัง ทานาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาราติเรกมภิยุจิตสัมภรัตติง โครัมปนาจวกมาคมทัตทายักขัง คันติสุทันตวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาคาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคีจากมสานีวสุธารุนันตัง เมตตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตคาคมหิทสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมารวันตัง อิทธิปิสังคตามโนจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตตวานกาตมุทารังอิวาคพินิยา อิจจายทุกจาวจานังชนกายมัชเช สันเตนะโสมาวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นันโทปนันทพุชคังวิพุทังมหิทธิง ปุตเตนะเถระพุชเคนะธมาปยันโต อิทธุปเทสวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิติพุชเคนะสุทัตถหัตถัง รัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมังคลอาถาคาทายโย วาจโนทินาทิเนสรเตมทันติ หิตตวานะเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถ หิตายาสัพพปานินาง ปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวาเชนะโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิยามูเร สักกยานังนันทิวาตโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราชิรปัตลังเก สีเสปทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปัตโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคารังสุปภาตังสุหูติตัง สุขโนสุมูหุตโต จาสุยิกทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินัง มโนกัมมังปณิขีเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะละพันตัตเถปทักขิเนภวันตุสาพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ ธัมมา นุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อธิกายีกายะยายะเทวนังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภควายะมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธา เชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังราชัง เยปีวิสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธา อัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหัง มัตถเกเตมุนิสสราสีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทาวิโรจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากโร หาทาเยมิอนุรุทโธ สารีปุตโตจาทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสสมิงโมคาราโนจาวามะเก ทักขิเนสาวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจามหานาโม อุภาสุงวามาสุตะเก เกสันเตปิติภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนีปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโร มาหิสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโร ปุโนอังคุลิมาโรจาอุปาลีนันทเสวรีเทราปัญจอิเมชาตา นาลาเตติลกามะมะเซสาสิติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอตาสิติมหาเทราชิตวันโตทิโนรสา ชารันตาสีรเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสีทักขิเนเมตตาสุตตะกัง ทาชักขังปัจฉโตอาสี วามีอังคุลิมาระกัง ขันธโมรปริตตัญจา อาตานาติยาสุตตะกัง อากาเสชะทนังอาสีเสสาปการสันทิตา จินานาวารสังยุตตาสัตตปาปาระลังกตา วาตาปิตาทสัญชาตา พาหิรัชตุปัทถวา อาเสสาวินายังยันตุ อนันตาชีนเตชะสา วาสโตมีสกิจเจนะสถาสัมพุทธปัญชเร ชินาปชารามัชฌมิ วิหารันตังมหิตะเร สทาปาเรนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุโตสุรโค ชินานุภาเวนะจิตุปัฏฐโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตารายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญชเรติ อะหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพระเจ้ามีความสุข นิตุโคโหมิปราศจากความทุกข์ อาเวโรโหมิปราศจากเวรอัพยาปโชโหมิปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อานิโคโหมิปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานิคาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด อีทางเมมาตาปิตุนังโหตุสุขิตาโหตุมาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่บิดา มารดาของข้าพเจ้าขอให้บิดามารดาของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางมีญาตินังโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อีทางมีคุรูปัชญาจาริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรูปัชญาจาริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อีทางสัพพะเทวตานังโหตุ สุขิตาโหตุสัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทางสัพพะเปตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอีทางสัพพะเวรีนังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อีทางสัพพะสัตตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ คำอธิษฐานขออโหสิกรรม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่ทำแก่ผู้ใด ในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อไปเลยแม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตามข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัวบุตรหลานตลอดจนวงศาคณาญาติและผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า มีความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ บทกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติท่านจะอยู่ในภพใดหรือภูมิใดก็ตามขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้แล้วโปรดอโหสิกรรมและอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอำนาจบุญนี้ด้วย เทอญ สาธุ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม อานิสงส์ของการสวดมนต์ก่อนนอน บทสวดมนต์ก่อนนอนจะช่วยให้ผ่อนคลายความเครียด การสวดมนต์แบบตั้งใจจิตใจจดจ่ออยู่กับบทสวดมนต์ทำให้หยุดคิดเรื่องเครียดต่างๆ เมื่อจิตสงบ ก็จะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้ บทสวดมนต์ก่อนนอน สวดแล้วนอนหลับสบาย สวดมนต์แล้วจิตใจจะสงบไม่คิด ฟุ้งซ่าน ช่วยให้นอนหลับสบาย บทสวดมนต์ก่อนนอนช่วยเพิ่มความอดทน การสวดมนต์ต้องใช้ความอดทนเพื่อเอาชนะอาการปวดเมื่อยของร่างกาย ผู้สวดมนต์จะนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานาน ทำให้ฝึกความอดทน ยิ่งสวดมนต์บ่อยความอดทนก็จะมีมากขึ้น ช่วยเพิ่มบุญบารมีในขณะสวดมนต์จิตใจปราศจากกิเลส ความโลภ ความโกรธ ความหลง เกิดบุญบารมี บุญบารมีนี้จะช่วยให้บรรลุผลตามที่เราต้องการได้ สวดมนต์แล้วมีเสน่ห์ การสวดมนต์ทำให้จิตใจของผู้สวดมนต์ มีความสุข เมื่อใจมีความสุข ย่อมแสดงออกมาทางกาย ผู้คนที่ได้พบเห็นจะชื่นชอบ สวดแล้วมีจิตใจอ่อนโยนมีเมตตา การแผ่เมตตาหลังการสวดมนต์ช่วยลดความเห็นแก่ตัว ช่วยกำจัดความโกรธในใจให้ลดน้อยลง เมื่อจิตปราศจากความโกรธมีแต่ความสุข ก็จะให้อภัยซึ่งกันและกัน ช่วยให้จิตสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิสามารถทำงานที่ยากได้อย่างง่ายดาย ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายด้วยสมาธิที่ดีขึ้น ขออนุโมทนาสาธุกับ ผู้ได้ ปฏิบัติ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนทุกวันขอบคุณครับ